สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Perfume Cafe อีกครั้งหนึ่งนะครับนะเป็นยังไงกันบ้างครับ เมื่อคืนนี้นะ ฟุตบอลโลกนะครับโอ้โห เมื่อคืนผมดูสามคู่เลยนะ ทั้งเกาหลี โปรตุเกสบราซิลนะครับ ก็เกาหลีก็เสมอไป โปรตุเกสก็ชนะไปนะครับบราซิลก็ชนะไปเนาะเมื่อคืนโรนัลโดก็ทำสถิติหลายอย่างเลยนะครับ เป็นคนเดียวนะ ที่ยิงได้ในฟุตบอลโลกถึงห้าครั้งเลยนะครับนะโอ้โหสุดยอดมากนะครับ แล้วก็บราซิลชนะไป สองศูนย์ นะครับ เล่นดีนะ เล่นสวยงามมากนะครับ เมื่อคืนบราซิลนะ สำหรับวันนี้นะครับ ผมมีน้ำหอมที่หลายๆคนน่าจะ รอนะครับว่า อยากให้เอามาเล่าให้ฟังว่ามันเป็นยังไงนะครับ แค่ดูภายนอกก็น่าจะรู้กันแล้วนะครับ ว่ามันเป็นน้ำหอมที่มันทำโคลนมาจากอะไรนะ สองตัวนี้นะครับเป็นน้ำหอมจากบ้าน Maison Alhambra นะครับนี่ แบรนด์นี้นะครับเป็นแบรนด์ในเครือของ Lattafa เหมือนกันนะครับ แบรนด์นี้นะ Maison Alhambra นี่นะครับเขาจะทำลักษณะที่ ค่อนข้างชัดเจนเลยคือโคลนทั้งแบบทั้งกลิ่นทั้งแพ็กเกจอะไรให้มันดูคล้ายกับน้ำหอมพวกแบรนด์ต่างๆนะครับเนาะ วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังสองกลิ่นนี้นะครับ ตัวแรกนะครับเป็น Tobacco Touch นะครับตัวนี้แล้วก็ตัวที่สองนะครับเป็นตัว Lovely Cherry ตัวนี้นะครับเนาะ มาเรามาลองกันที่ตัวแรกก่อนเลยนะครับนี่ ขวดของมันนะครับแพ็กเกจมันจะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็บุโฟมข้างในแล้วก็เจาะเข้าไปใส่อย่างนี้นะ ตรงนี้เป็นเหมือนหนังนะเป็นเหมือนหนังนะครับนี่ ขวดจะเป็นขวดแก้วนะครับทรงคล้ายๆของ Tom Ford เขาอะครับเนาะแล้วก็มีป้ายตรงนี้ ขวด ผมเฉยๆนะขวดผมไม่ได้ว้าวเท่าไหร่นะครับ นี่ แล้วก็จะมี สัญลักษณ์ข้างบนตรงนี้นะ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูกลิ่นนะครับ ตัวนี้ Tobacco Touch นะครับตัวนี้นะ เดี๋ยวเราลองกันตัวนี้ผมลองมาสักพักหนึ่งแล้ว เดี๋ยวลองดูว่ามันทำงานเป็นไงนะ การทำงานของหัวฉีดสเปรย์ก็โอเคนะตัวนี้ ฟุ้งดิ อือหือ กลิ่นเปิดออกมานะครับมีความสไปซี่นะมีความ กลิ่นเหมือนกลิ่นไม้ไม้นะครับกลิ่นไม้ แต่ผมลองสเปรย์ที่ผิวดูว่ามันเป็นยังไง ตัวนี้นะครับ Tobacco Touch นะครับของ Maison Alhambra นะตัวนี้ กลิ่นเปิดออกมานะครับ มีความซ่าๆนะ มีความเป็น spicy นิดๆนะ อื้อหือ กลิ่นมันค่อนข้างแรงนะ ตัวนี้กลิ่นแบบ อื้อหือ กลิ่นเหมือนบุหรี่อ่ะ กลิ่นเหมือนคน เหมือนพวกยาสูบอะครับ ตัวนี้นะ กลิ่นเหมือนยาสูบหอมๆนะครับ ตัวนี้ มีความขมๆหน่อยนะ สำหรับผมนะ มีความขมๆ อืม เป็นกลิ่นที่ผมว่านะ เป็นกลิ่นที่ น่าจะเป็นทางผู้ชายอย่างเดียวนะครับ ตัวนี้นะ สาวๆไม่น่าจะเหมาะนะครับ ตัวนี้นะ กลิ่นมันค่อนข้างจะเข้มนะ กลิ่นแบบแมนๆตัวนี้นะครับ กลิ่นแมนๆเลย หอมแบบหอมเหมือน ผมว่ามันเหมือนสมุนไพรที่เอาไว้สูบกันนะครับ เหมือนพวกเขาเรียกอะไรนะ ที่มันเป็นแท่งๆเขาเรียกอะไรนะ อ่า เขาเรียกอะไรอ่ะ ไอ้พวกยาสูบที่เป็นแท่งๆเขาเรียกอะไรนะ อ่า นึกไม่ออกเลย ใช่ครับ มันเหมือนพวกยาสูบอ่ะ อ่า ที่เป็นกลมๆยาวๆเขาเรียกอะไรนะ <laughs> ผมนึกชื่อไม่ออกเลย แต่มันกลิ่นแบบ อืม กลิ่นหอมนะครับ กลิ่นหอมแบบแต่น่าจะเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ ต้องเป็นที่เฉพาะจริงๆนะครับ ถึงจะชอบนะ กลิ่นนี้นะ เพราะว่ามันผมว่ามันน่าจะใช้ ใช้ยากนะ ใช้ยากอยู่ ถามว่าหอมไหมหอมนะครับ แต่หอมแบบ เอ่อ ไม่น่าจะเหมาะกับการใส่ไปทำงานสักเท่าไหร่นะครับ อาจจะใส่ไปทำงานได้ แต่อาจจะต้องเบาสเปรย์หน่อยนะครับ ตัวนี้นะ เหมาะกับงานที่เป็นพิธีมากกว่านะครับ งานคืนไปเที่ยวผับกินเหล้าอะไรเงี้ยน่าจะเหมาะนะครับ แต่ถ้าใส่ไปวันธรรมดาวันเที่ยวอ่ะมันอาจจะไม่ไม่ฟินนะครับ ตัวนี้นะ อืม แต่รวมๆก็โอเคครับ ตัวนี้ผมใช้นะ ผมใช้ตอนนอนนะครับ ตัวนี้ส่วนใหญ่ใช้ตอนนอนนะ เพราะว่า ผมไม่ค่อยใส่ออกไปทำงานเท่าไหร่ตัวนี้ กลิ่นของตัวนี้นะ ติดผิวผมนะครับ ประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงได้นะครับ แล้วก็กระจายตัวในกระจายตัวดีใน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงแรกนะ แต่ถ้าอยู่บนเสื้อตัวนี้ก็ไม่ได้นานมากครับ อยู่บนเสื้อสำหรับผมนะ ไม่ได้นานเหมือนพวกตัวของ Lattafa เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ แต่ถามว่าหอมไหมก็หอมนะ อ๋อ มันเหมือนนะเหมือนซิก้าครับ เออ เหมือนซิก้า กลิ่นมันเหมือนควันของซิก้านะ บุหรี่พวกยาสูบอะไรเงี้ยคล้ายๆกัน ตัวนี้นะ ตัวนี้ถ้าให้คะแนนนะ ผมให้ไปเจ็ดเต็มสิบนะ ตัวนี้นะ ตัวนี้ผมไม่ค่อย ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ในความเห็นส่วนตัวนะ ผมไม่ชอบกลิ่นแนวนี้เท่าไหร่นะ นะครับ สำหรับ Tobacco Touch นะครับ นี่ ลองมาดูกันอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เชอร์รี่นะครับ ตัวนี้นี่กล่องเหมือนกันครับ สไตล์เดียวกันเปิดออกมา แล้วก็มันจะดึงตรงนี้นะครับ ขวดมันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้ Lovely Cherry นะครับ Maison Alhambra นะ ขวดมันธรรมดานะครับ ไม่ได้ไม่ได้ว้าวอะไรมาก นี่ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมใช้บ่อยนะ เดี๋ยวผมจะสเปรย์ให้ดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะ นี่นะครับ เดี๋ยวตัวนี้ผมสเปรย์กับที่ข้อมือเลยดีกว่า สเปรย์บางๆนะ หัวฉีดสเปรย์โอเคครับ เหมือนกับตัวเมื่อกี้ ทำงานได้ใช้ได้ กลิ่นเปิดออกมานะ กลิ่นมีความเป็นเชอร์รี่นะ มีความเป็นเชอร์รี่จริงๆนะ กลิ่นเหมือนไอ้เนี่ย เหมือนไอ้ที่อยู่บน Swensen's นะ ไอ้ลูกกลมๆที่อยู่บนไอติม Swensen's นะ ผมมีความรู้สึกงั้นนะ เออ กลิ่นมันออกเหมือนเชอร์รี่ที่อยู่บนไอติมครับตัวนี้ Yes อืม กลิ่นมันหวานหวานดีนะครับ ตัวนี้กลิ่นหวาน กลิ่นหวาน เหมือน มันเหมือนมี เขาเรียกอะไรอย่างงี้ เหมือนมียากลิ่นยาจีนนะ ไม่รู้ว่าผมใช่ไหมนะ เหมือนเชอร์รี่ผสมกับยาจีนหรือพวกเขาเรียกอะไรอะ เหล้าหมักอะ เหมือนแบบ เหมือนพวกเหล้าหมักหวานๆนะครับ กลิ่นประมาณนั้นนะ ถามว่าหอมไหมหอมนะ ตัวนี้ผมชอบนะ ตัวนี้ผมชอบ อืม กลิ่นเชอร์รี่เหมือนเชอร์รี่แล้วก็มีเหล้านิดๆนะ อืม หอมดีครับ ตัวนี้หวานๆดี อืม ใช้ได้ครับกลิ่นตัวนี้ ผมชอบตัวนี้มากกว่าตัวนี้นะ ตัวนี้ผมชอบมากกว่า ตัวนี้ผมเฉยๆนะ แต่ตัวนี้ผมใช้แล้วนะครับ มันจะ ต้องบอกงี้ครับ ตัวนี้มันไม่ค่อยทน ไม่ทนมากนะ อยู่บนผิวผมได้ประมาณ สามสี่ ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้นะ กลิ่นมันจะกระจายตีใน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเนี่ยประมาณนี้ แต่ตัวนี้นะเวลาผมใช้นะ ใช้ครั้งแรกผมรู้สึกว่ามันเบานะ ผมเลยอัดเข้าไปเลยครับ ไปแบบเยอะเลย สิบ สเปรย์ไปเลยครับ ตัวนี้นะ มันก็อยู่ได้นานขึ้นนะครับ ตัวนี้นะ ด้วยราคาเท่านี้นะครับ ไม่ต้องไปเสียดายนะครับ ฉีดได้เลย อัดเข้าไปนะ ตัวนี้ หอมดีครับ ตัวนี้หอมดี ตัวนี้นะ ถ้าฉีดนะ ผมแนะนำนะครับว่า อยู่ห้องแอร์ดีกว่าครับ อยู่ในที่อากาศเย็นๆนะ กลิ่นมันจะอยู่นานนะครับ ตัวนี้ผมเคยฉีดแล้วไปเดิน ไปเดินจตุจักรนะ กลิ่นมันแป๊บเดียวมันก็ไปแล้วครับ มันนอกลิ่นมันไม่ค่อยทนความร้อนเท่าไหร่นะตัวนี้ นะครับ นี่ Lovely Cherry ของ Maison Alhambra นะ ตัวนี้ผู้หญิงผู้ชายใช้ได้หมดนะครับ ตัวนี้นะ กลิ่นหอม กลิ่นหวาน อืม ไม่มีความ ไม่อูดนะ ตัวนี้ไม่อูดเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยมีกลิ่นอูดเท่าไหร่นะ ใช้ได้ตัวนี้ เสียอย่างเดียว performance ไม่ ไม่ การทำงานไม่ได้ดีมากนะครับ ตัวนี้นะ กลางๆนะ แต่กลิ่นมันหอมครับ ตัวนี้เหมาะกับชายหญิงใส่ได้ ใส่ทำงานได้ ใส่ไปเที่ยวได้ใส่กินเหล้าไม่น่าจะไหวนะครับตัวนี้นะ กลิ่นมันไม่ได้ฟุ้งอะไรขนาดนั้นนะครับตัวนี้ Lovely Cherry นะสองบ้านนะครับตัวนี้ ตัวนี้นะครับให้คะแนนผมให้ไป เจ็ดจุดห้า ก็แล้วกันนะสอง สำหรับกลิ่นนี้นะ ชอบกลิ่นนะครับชอบกลิ่นแต่การทำงานมันยังไม่ไม่ไม่หวือหวานะครับยังพอ ถามว่าราคาเท่านี้นะครับกับการทำงานเท่านี้มันก็คุ้มนะครับมันก็โอเคแหละแต่แบบบางทีก็อยากได้ให้มันอยู่ทนนานกว่านี้หน่อยนะนะครับสำหรับสองตัวนี้นะ จากบ้าน Maison Alhambra นะครับตัวนี้ dupe น่าจะ Tom Ford นะครับน่าไม่น่าไม่น่าจะแตกต่างไปจากนี้แล้วแหละนี่ สองกลิ่นนี้นะครับ ส่วนเรื่องแพ็กเกจก็โอเคนะครับธรรมดาไม่ได้ไม่ได้หวือหวาอะไรมาก ทั่วไปครับสองตัวนี้นะ แล้วถ้าถามนะครับว่าสองตัวนี้นะครับกลิ่นเหมือนต้นฉบับไหมต้องบอกเลยว่าไม่ไม่แน่ใจเลยครับเพราะว่าไม่เคยลองเลยครับเพราะเป็นคนที่ไม่ได้ชอบน้ำหอมบ้านนี้เท่าไหร่ก็เลยไม่ค่อยได้มีแบบ ซื้อแบ่งเก็บไว้อะไรนี่ครับเลยไม่แน่ใจว่ามันเหมือนไหมนะแต่บางคนบอกตัวนี้มีความคล้ายนะครับมีความคล้ายนะ จากคนที่เขาเคยลองใช้เขาบอกมีความคล้ายแล้วก็มีความคล้ายของตัวโปรด Cherry Syrup นะครับของบ้านมิตรด้วยนะมีความคล้ายๆกันนะครับ ถ้าใครชอบสายเชอร์รี่ก็โอเคนะทีนี้ไหนๆก็ลองทำคลิปแล้วเดี๋ยวผมลองเอามา layer กันดูดิว่ามันจะเข้ากันไหมนะ นี่นะครับ เดี๋ยวจะลองกับกระดาษนะลองเอามา layer กันดูนะครับ นี่นะครับเราลงในตัว Tobacco ไปก่อนนะ แล้วก็ผมจะตามด้วยเชอร์รี่ นี่ เราลองดูว่าคลิปที่แล้วผมทำเรื่อง layer ใช่ไหม เดี๋ยวลองดูว่ามันจะเป็นยังไงนะ เออเฮ้ยแม่งหอมว่ะเดี๋ยว เออ เอ้ยดีนะพอเอามา layer กันสองกลิ่นนี้ เออใช้ได้ใช้ได้กลิ่นหอมแบบ เออ ผมรู้แล้วถ้าจะถ้าจะเล่นกับสองตัวนี้นะ เอามา layer กันดีกว่าครับน่าจะน่าจะ work นะผมลองเนี่ยลอง เออมันกลายเป็นอีกกลิ่นหนึ่งไปเลยอะ เออตัวนี้โอเคนะถ้าใครมีน้ำหอมแนวๆนี้ลองเอามา layer กันได้นะ เออหอมดีหอมดี น่าน่าน่าโอเคนะ ถ้าเอามา layer กันนะครับนี่ สำหรับวันนี้นะครับก็มาสรุปกันนะครับว่าสองตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะครับตัวนี้นะครับกลิ่นออกแนวยาสูบนะยาสูบเลยชัดๆนะครับตัวนี้ออก เชอร์รี่หวานๆนะครับเหมือนยาจีนนิดๆตัวนี้เหมือนกลิ่นบุหรี่นะ ตัวนี้ผมไม่ชอบนะครับตัว Tobacco ผมไม่ค่อยชอบตัวนี้ผมชอบนะครับตัวนี้ผมว่าโอเค เรื่องการทำงานทั้งคู่นะครับระดับกลางๆนะครับไม่หวือหวานะครับสองตัวนี้นะธรรมดาไม่ได้ ติดผิวก็ สามสี่ ชั่วโมงครับ กระจายตัวชั่วโมง สอง ชั่วโมงก็หมดแล้วนะครับ เนาะ ก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งก็กันนะครับสำหรับคนที่อยากได้น้ำหอมของบ้าน Tom Ford เนาะแต่แบบ ยังไม่ อ่ายังเก็บเงินไม่พออะไรอย่างนี้เนาะก็ลองมาใช้สองตัวนี้ได้นะครับจากบ้าน Maison Alhambra นะครับเนาะสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูกันเนาะวันนี้ผมเล่าสองไอ้ตัวนี้ให้ฟังแล้วนะ หวังว่าจะชอบกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับคืนนี้ก็อย่าลืมนะครับมีอังกฤษนะครับอังกฤษเตะกับอเมริกานะครับตีสองนะก็ไปติดตามชมกันได้นะครับนี่ อ๋อผมลืมบอกไปครับตัวนี้นะมันจะขนาดแค่ แปดสิบมิลลิลิตร นะครับ แปดสิบมิลลิลิตร เนาะ บางคนนึกว่าขวด หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ไม่ใช่นะครับตัวนี้แค่ แปดสิบมิลลิลิตร นะนี่นะครับ Tobacco Touch กับ Lovely Cherry นะครับจากบ้าน Maison Alhambra นะสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามกันนะแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งกันได้นะครับเนาะกดแชร์อะไรได้หมดนะครับสำหรับคลิปหน้านะจะเป็นน้ำหอมตัวไหนก็ฝากติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ